มันมีสาเหตุการตายที่หน้าปากซอยบ่อยครั้ง ทางออกทางเดียวก็คือทางรถไฟเท่านั้นครับ 5 ล้านกว่าครับ ที่ท่านสสวัทนาจัดงบประมาณลงหมู่ 14 ของเรา ผมนายสมยศศิวพามสกุลสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลปักแรกหมู่ 14 ครับ สาเหตุที่คิดริเริ่มก็คือ มันมีสาเหตุการตายที่หน้าปากซอยบ่อยครั้ง และเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นทางยูเทิร์นทางเข้าออกทางเดียว หมู่บ้านเราเป็นเหมือนตะข้องปลาครับ ผมก็เลยคิดว่าทำยังไงที่จะแก้ปัญหาการตายการบาดเจ็บการพิการให้กับประชาชนของหมู่ 14 แล้วครับ ผมสละเวลาเช้าเย็นไปยืนอยู่ที่หน้าปากซอยมองการแก้ปัญหา มันไม่มีทางออก เพราะว่าทางหลวงมาปิดทางยูเทิร์นเราต้องส่งลูกหลานเราไปเสี่ยงตายที่หน้าเซรามิก ก็เลยริเริ่มขึ้นมาว่ามีความคิดว่าต้องปรึกษากับท่านสสวัทนา ท่านสสวัทนากันแน่ว่าถ้าทางออกทางเดียว หมู่บ้านเรามันไม่มีทางออก ทางออกทางเดียวก็คือทางรถไฟเท่านั้นครับ ท่านสสวัทนาก็เลยแนะว่าให้เอาเข้าแผนอบตเพื่อที่จะดำเนินการของงบประมาณจังหวัด และก็ขอใบอนุญาตเหนือผืนดินของการรถไฟ ผมได้ประสานกับการรถไฟ เพื่อที่ขอใบอนุญาตพอเราได้ใบอนุญาตมาเสร็จปั๊บก็เข้าพบท่านอีกทีหนึ่งท่านสสวัทนา ท่านก็บอกว่าให้เขาประสานกับผู้ว่าราชการจังหวัดเรียบร้อยแล้วผู้ว่าสุเมธก็ได้เข้าไปพูดคุยกันผู้ว่าสุเมธก็เรียกนายกวันชัยเข้ามา เพื่อที่จะของบประมาณ ตอนนั้นท่านสสวัทนาก็เลยประสานให้ เพื่อที่จะได้งบประมาณตรงนี้ขึ้นมา เราก็ได้งบมาจริง ๆ 5 ล้านกว่าครับ ที่ท่านสสวัทนาจัดงบประมาณลงหมู่ 14 ของเรา เป็นผลดีที่สุดของหมู่บ้านและเป็นความดีใจของหมู่ 14 เป็นอย่างยิ่ง เพราะจำนวนการตายในปากซอยแทบจะไม่มีเลย แล้วการเข้าออกก็สะดวกสบาย เราจะไปตลาดจากใช้เวลาจากบ้านเราหมู่ 14 เนี่ยเข้าตลาดเนี่ยจะต้องใช้เวลาถึงครึ่งชั่วโมง แต่พอมีถนนเลียบทางรถไฟแล้วจะใช้เวลาแค่ 10 นาทีครับ ถ้าเป็นความคิดเห็นของชาวบ้าน ทีแรกผมได้เล่าให้ชาวบ้านฟังว่าสสวัทนาจะนำงบประมาณมาทำให้ ทุกคนพูดคำว่าเพ้อเจ้อแต่พอทำได้จริง ๆ สมหวังทุกคนครับทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปเลยครับ จากการที่เราต้องเข้าออกทางเดียวเหมือนตะข้องป่า แต่ตอนนี้เหมือนเราเปิดหมู่บ้านเราให้เป็นหมู่บ้านมีทางผ่านทางเข้าออกสองทาง ชาวบ้านหมู่ 14 เราไม่ได้มีโอกาสได้พบท่านสสวัทนาตั้งแต่ปี 51 เพราะว่าเราอยากจะขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่เปิดเส้นทางเปิดหูเปิดตาให้กับหมู่ 14 ของเราครับ และเป็นความภาคภูมิใจของหมู่ 14 มากที่สุด ผมในนามตัวแทนของหมู่ 14 และก็ชาวบ้านอยากจะขอขอบคุณท่านสสวัทนา ที่มีวิสัยทัศน์มองการไกลเล็งเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้าน จึงแก้ปัญหาตรงนี้ให้เราได้ผลประโยชน์อย่างสูงครับ